อาร์ต พศุตม์ เผยสาเหตุไม่เปิดตัวแฟนหลังคบกันมานาน หก ปี ยอมรับแล้วว่าไม่โสดสำหรับอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม หลังชาวเน็ตแห่เปิดวาร์ปแฟนสาวนอกวงการ ผู้ที่อยู่ข้างๆ คอยซัพพอร์ตอาร์ตมาตลอดหลายปี ซึ่งเธอนั้นชื่อว่า ปุ้ย คบกันมา หก ปีแล้ว รักครั้งนี้ไม่ได้เปิด แต่ก็ไม่ได้ปิด เพราะคนสนิทใกล้ชิดจะรู้มาโดยตลอด และอย่าเรียกว่าเมีย เพราะยังไม่ได้แต่งงานกัน เรียกคนรู้ใจก็พอ ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นกับนาฟ หลานสาวแพท ณปภา ล่าสุดอาร์ตเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า เห็นใจที่นาฟโดนกระแสโจมตี เราไม่คิดว่าการที่เขามาขอทำคอนเทนต์จะกลายเป็นกระแสตีกลับ ส่วนเรื่องแฟนสาวที่โดนขุดวาร์ปนั้น อาร์ตบอกว่าทุกคนก็เข้าไปขุดหมดเลย ขุดขุดว่าคนนี้เป็นใครมายังไง ผิดหมดเลย ใครขุดมาผิดหมดเลย ผิดหมดทุกอย่างเลย แต่ผมไม่บอกความจริงเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา หรืออะไรก็แล้วแต่ผิดหมดทุกอย่าง คนถูกต้อง แต่ทุกอย่างผิดหมดเลย ผมอยู่ในวงการมา สิบเจ็ด ปี หลอกถามผมไม่ได้หรอก แต่เอาจริงๆ อย่าไปยุ่งเลย ผมอยากให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่แบบว่า ไม่ให้เกียรติหรอ หรืออะไรหรอ มันกลายเป็นว่าไม่มีพื้นที่ส่วนตัว โอเคเขาคบเราแหละ คบกันคุยกัน พอเราเลิกเขากลายเป็นด่างพร้อย เพราะเราแล้ว อธิบายง่ายๆ ดาราเปรียบเป็นคนสาธารณะถูกไหม งั้นดาราสร้างบ้านกระจกเลยไหม ทำอะไรให้เห็นหมดเลยดีไหม มันควรมีพื้นที่ที่เป็นอิฐที่บังตา ให้มีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง แค่นั้นเอง ถามว่ากระแสที่เกิดขึ้นฝ่ายหญิงโอเคไหม อาร์ตบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เขาแค่ว่าถ้าจะไปสืบอะไรก็ให้มันจริงอะไรแบบนี้